ทำไมอดีตพระคมที่ว่ากันว่าเป็นพระอรหันต์จึงกลายเป็นเช่นนี้ ท่านอาจารย์อัจฉราวดีวงศ์สกล ได้ให้ข้อคิดในทัศนะทางธรรม ที่อาจเป็นคำตอบที่หลายคนสงสัยใคร่รู้ เพื่อไว้พิจารณาดังนี้ วิกฤตศรัทธาในหมู่สงฆ์ครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ผู้ศรัทธาในอดีตพระคมย่อมเสียใจเป็นธรรมดา ส่วนผู้ไม่ศรัทธาก็มีบ้างที่ถือโอกาสแสดงความสะใจ ในฐานะชาวพุทธ เราเสียใจต่อวิกฤตนี้ได้ แต่อย่าเสียใจนาน และอย่าละทิ้งคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะคำสอนของพระองค์ไม่ผิด เราต้องไม่เหมารวม แล้วกลายเป็นผู้สูญสิ้นศรัทธาในพระพุทธศาสนา อาจารย์ขอเขียนบทความนี้ ให้ผู้สงสัยไว้พิจารณาดังนี้ หนึ่ง ทำไมพระที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นพระอรหันต์จึงทำเรื่องเสื่อมเสียเช่นนี้ได้ การกล่าวขานว่าพระรูปนี้หรือบุคคลนั้นบรรลุแล้ว มักเป็นเรื่องที่ญาติธรรมพูดต่อๆกันแบบคิดสรุปกันเอาเอง โดยถือจากวัดปฏิบัติที่เห็นในที่แจ้ง คำเทศสอนและคำบอกเล่าสภาวธรรม แต่ตราบใดที่ไม่คว่ำโลกธาตุ ปราศจากครูบาอาจารย์ผู้บรรลุอย่างแท้จริง คอยตรวจสอบให้ ย่อมไม่อาจเชื่อได้สนิทใจ การปฏิบัติแล้วจิตสว่าง เป็นความสว่างจากการสิ้นกิเลสในสังขารชั้นนั้นๆเท่านั้น การภาวนาแล้วมีจิตสว่างขึ้น ย่อมทำให้เกิดปัญญาในธรรม จึงเทศสอนได้ดี ทั้งนี้ก็ด้วยมีบุญเดิมมาเช่นกัน แต่จิตสว่างไม่ได้หมายถึงการรู้แจ้งแทงทะลุ ธรรมะนั้นมีหลายระดับ และเข้าถึงได้เป็นลำดับขั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนถึงอริยบุคคลสี่ประเภท ขั้นต้นคือ โสดาบัน ขั้นสูงคือ อรหันต์ แต่ตราบใดที่ยังมีกิเลส ยังนอนเนื่องอยู่ในชั้นอาสวะ และไม่ระมัดระวังตน ย่อมทำให้พลาดพลั้งต่อกิเลสได้ สอง การรู้วาระจิตไม่ได้หมายถึงการบรรลุอรหันต์เสมอไป การคิดว่าผู้ที่รู้จิตผู้อื่นเป็นผู้บรรลุธรรมแล้วเป็นเรื่องเสี่ยงไม่น้อย การรู้วาระจิตเป็นหนึ่งในอภิญญาห้าที่พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ แม้จะเป็นความสามารถเหนือวิสัย เหตุเพราะเป็นอภิญญาที่ทำให้หลงในคุณวิเศษ ก่อเกิดอัตตาและความหยิ่งผยองลำพองได้ การรู้วาระจิตเกิดจากการมีกำลังสมาธิที่แน่วแน่ อยู่ในระนาบเดียวกับคลื่นจิตซึ่งเป็นมิติของพลังงาน กระแสจิตในช่วงนั้นๆจึงสามารถเข้าไปสัมผัสคลื่นจิตที่มากระทบได้ แต่ไม่ได้หมายถึงกิเลสเครื่องดองสันดานหมดสิ้นไป สาม ทำไมผู้มีบุญญฤทธิ์ประกอบบุญใดก็มีพระอาทิตย์ทรงกลดมาปรากฏ จึงกลายเป็นผู้ทุศีลไปได้ บุญญฤทธิ์คือบุญบารมีที่เคยบำเพ็ญมาแต่อดีต ด้านอิทธิปาฏิหาริย์ การเรียกหรือปรารภอยากให้มีพระอาทิตย์ทรงกลดมาปรากฏเนืองๆ เป็นการอวดอุตริ เพื่ออวดอ้างบุญญฤทธิ์ ท่านผู้รู้กล่าวว่า แม้จะเป็นพรหมหรือฝั่งมาร ก็สามารถกระทำพระอาทิตย์ทรงกลดให้ปรากฏได้เพื่อประโยชน์ที่มุ่งหวัง พระอาทิตย์ทรงกลดที่บริสุทธิ์ เกิดจากการที่ปวงเทวาสัมมาทิฏฐิ รวมตัวกันจำนวนมาก เพื่อมาสรรเสริญคุณของผู้ทรงศีลทรงธรรม หรือมาสรรเสริญศาสนพิธีสำคัญสำคัญ โดยไม่ต้องอธิษฐาน เมื่อทวยเทวาผู้มีกายทิพย์สว่างไสวมารวมกันเป็นจำนวนมหาศาล ก็ทำให้ท้องฟ้าในบริเวณนั้นสว่างจ้าไปด้วย จึงมองเห็นเป็นรัศมีวงกลมที่เรียกว่าอาทิตย์ทรงกลด การปรารภถึงพระอาทิตย์ทรงกลดเนืองๆ คือการอวดบุญญฤทธิ์ ต่อเมื่อยังไม่สิ้นอาสวะกิเลส ก็ทำให้กิเลสมีพลังมากขึ้น จนกระทำการเสียหายร้ายแรง สี่ ทานที่สละไปแล้วต่อผู้ทุศีล ผู้ทำจะได้รับบุญไหม ยังได้อยู่ แต่อานิสงส์น้อยมาก เหตุเพราะเนื้อนาบุญไม่บริสุทธิ์ การทำทานที่จะทำให้ได้อานิสงส์สูง เกิดจาก หนึ่ง วัตถุทานที่ให้ต้องได้มาโดยบริสุทธิ์ เช่นไม่ขโมยทรัพย์ใครมาทำทาน สอง เจตนาที่ให้ต้องบริสุทธิ์ เช่น หมายทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สาม เนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์ เนื้อนาบุญสูงส่งเท่าใด ย่อมได้อานิสงส์สูงมากเท่านั้น ทำทานต่อผู้ไม่มีศีลก็ได้บุญน้อยกว่าให้ผู้มีศีล ถวายทานแด่พระอรหันต์ย่อมได้บุญน้อยกว่าถวายแด่พระพุทธเจ้า กรณีทำบุญกับพระที่ภายหลังมารู้ว่าทุศีล ทำให้อานิสงส์ไม่ครบองค์ และหากทรัพย์ไปไม่ถึงการทำนุบำรุงพระศาสนา ก็ไม่เกิดอานิสงส์เป็นโภคทรัพย์หรือทิพยสมบัติในกาลหน้า แต่ส่วนของข้อหนึ่งและสองยังได้อยู่ จึงมีอานิสงส์ทำให้เป็นผู้ได้ที่พึ่ง และมีวาสนาต่อพระพุทธศาสนา และในการปฏิบัติให้ถึงพระนิพพาน ห้า ทำไมดู ผู้ที่ดูมีปฏิปทาน่าเลื่อมใส จึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ ตราบใดที่ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาส ไม่ได้ชำระจิตลงมาในขั้นวิปัสสนากรรมฐานอย่างยิ่งยวด ตามแม่บทสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นการภาวนาชำระกิเลส คือ ความโลภ โกรธ หลง ย่อมมีกิเลสนอนเนื่องที่ซ่อนอยู่ การปฏิบัติอานาปานสติ ซึ่งเป็นกำลังสมาธิที่ไปไม่ถึงสติปัฏฐานสี่ ทำให้ไม่สามารถชำระกิเลสที่นอนเนื่องในชั้นอาสวะได้ และยิ่งโถมด้วยศรัทธาของโยม ความหลงก็ก่อตัวขึ้นแบบเงียบๆ จึงทำให้จิตเสียหายร้ายแรง หก มนต์ดำคุณไสยมักแทรกเข้ามากับผู้สั่งสอนธรรมที่ยังมีกิเลสและประมาท ทำให้พลาดมหันต์ มนต์ดำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงลักษณะที่มีการตั้งใจทำของใส่ แต่เป็นกระแสมนต์จากกิเลสที่ไหลเข้ามาสู่จิต เช่น ผ่านการมองจ้องตากัน ผ่านการกินหรือการฉันโดยไม่ได้ระมัดระวังจิต มนต์ดำนี้จะเข้าไปสะสมรวมพลังในจิต จนทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า ลุ่มหลงจนไม่อาจถอดถอน ทำให้เกิดความหน้ามืดตามัว ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่อดีตพระผู้ที่บุญเดิมหนุนมา ควรจะไปไกลมากกว่านี้ ก่อให้เกิดวิกฤตในศาสนา เจ็ด คำสอนใดๆที่เคยรับมาไว้จะยังเชื่อถือได้หรือไม่ หากคำสอนนั้นๆตรงตามหลักของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีอะไรต้องปฏิเสธ ธรรมะนั้นมีหลายระดับ เช่น เรื่องศีลที่ย่อมรู้ว่าทำผิดก็คือบาป แต่หากเมื่อใดที่เห็นคำสอนเดิมของผู้นั้น แล้วเกิดความรู้สึกแสลงใจ หรือทำให้เสียใจ ก็ควรละไว้ก่อน เพราะหากนึกถึงเมื่อใด จิตก็เศร้าหมองเสียแล้ว จึงไม่เป็นกุศล คำสอนไม่ผิด แต่ผู้เป็นสะพานคำสอนนั้นพลาด สะพานใดที่ข้ามแล้วใจมันหมอง ก็เลี่ยงไปข้ามสะพานอื่นดีกว่า แปด ต่อไปจะเลือกทุ่มใจศรัทธาต่อใครได้อย่างไร ต้องคอยตรวจสอบวัดปฏิบัติ รวมถึงปฏิปทาของท่านผู้นั้นอยู่เนืองๆ แม้ยากจะรู้ได้ก็ต้องเผื่อใจไว้เช่นกัน โดย หนึ่ง ดูจากวัดปฏิบัติที่สงบสำรวม และปฏิปทาในการสืบพระศาสนาที่มั่นคง สอง อายุพรรษาที่บวชก็ช่วยเป็นหลักพิจารณาได้ หากพรรษาสูงมาก ใจไม่ร้อนผ้าเหลือง แสดงว่าท่านผู้นั้นย่อมเป็นผู้มีวิสัยวาสนาในการช่วยสืบพระพุทธศาสนา สาม ดูการปฏิบัติว่าถึงขั้นวิปัสสนากรรมฐานหรือไม่ และท่านได้มีเวลาบำเพ็ญเพียรหรือเปล่า การชำระจิตให้บริสุทธิ์จากกิเลส คือหน้าที่สำคัญของสงฆ์ที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ เพราะเมื่อบริสุทธิ์จากกิเลสแล้ว จึงมีปัญญาถ่ายทอดสอนธรรมที่เที่ยงตรง อีกทั้งยังเป็นเกราะคุ้มกันภัยไม่ให้ประพฤติผิดพระธรรมวินัย ดังนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจึงเป็นปัจจัยสำคัญให้พุทธบริษัทสี่ได้ตรวจทานซึ่งกันและกัน เก้า ทำไมมีศรัทธาทั้งทีกลับต้องมาเจอพระแบบนี้ กรณีนี้กล่าวว่า คงเป็นด้วยบุพกรรมเก่าที่ทำให้ไม่ได้พบของแท้ ผู้ที่มีศรัทธาในคุณพระศรีรัตนตรัยอย่างไม่คลอนแคลน และปรารถนาในนิพพาน ย่อมได้พบเจอของแท้ อีกทั้งหากไม่เคยมีบุพกรรมที่เกื้อหนุนด้านโลกิยวิสัย หรือการปฏิบัติผิดๆจากคำสอน ก็มักจะได้พบพระผู้มีปฏิปทาอันถึงพร้อมของแท้ สิบ ต่อไปจะทำบุญอย่างไร และไม่พลาดไปเจอของปลอม เรื่องพลาดเจอของปลอม หนึ่ง ก็เป็นด้วยวิบากเดิมที่ทำให้ต้องไปพบเจอเรื่องเสียหาย สอง เกิดจากการไม่พิจารณาวัดปฏิบัติให้ถ่องแท้ หลงไปตามกระแส ในการทำบุญเพื่อพระพุทธศาสนาทุกครั้ง พึงน้อมจิตทำบุญเพื่อสืบพระพุทธศาสนาเป็นหลักชัยสำคัญ แล้วน้อมจิตถึงพระพุทธเจ้าให้ทรงรับทราบ จะทำให้การทำบุญได้รับอานิสงส์แน่นอน แม้ว่าเนื้อนาบุญที่ทำในการข้างหน้าจะเสียหายพลาดพลั้ง เหตุที่การทำบุญเพื่อพระพุทธศาสนาต้องผ่านเนื้อนาบุญ เพราะพระธรรมคำสอนเป็นนามธรรม พระพุทธเจ้าก็ทรงปรินิพพานแล้ว ก็เหลือแต่สงฆ์ที่จะช่วยสั่งสอนธรรม สงฆ์หรือผู้ทรงศีลทรงธรรมจึงอยู่ในฐานะเนื้อนาบุญในการสืบพระศาสนา หากเจอเนื้อนาบุญบริสุทธิ์ ก็ทำให้อานิสงส์เต็มเปี่ยมและเพิ่มพูน แต่หากเนื้อนาบุญเสียหาย อย่างน้อยเจตนาในการสืบพระศาสนา ก็จะทำให้บุญที่ประกอบไม่เสียหายไปทั้งหมด อย่าสิ้นศรัทธา อย่าเสียใจนาน และในหมู่ผู้ไม่ศรัทธาก็อย่าสะใจ เพราะเป็นการซ้ำเติม และทำให้คนหมู่มากห่างไกลจากการมีพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่ง พระภิกษุก็คือมนุษย์ที่เมื่อแรกก็ยังมีกิเลส และปรารถนาจะพึ่งพระพุทธเจ้าเช่นกัน ความประมาททำให้พลาด พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังมีอีกมาก เพียงแต่ไม่ปรากฏให้เห็นในหมู่มากเท่านั้น หากอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ให้เจอเนื้อนาบุญแท้ย่อมได้พบ อาจารย์เองก็รู้สึกเสียใจในสิ่งที่เกิดแก่พระพุทธศาสนา แต่ก็เปลี่ยนความเสียใจเป็นพลังที่จะปกปักรักษาพระพุทธศาสนา และรู้สึกสงสาร และเป็นห่วงอดีตพระคม ฐานบุญเดิมของท่านน่าจะไปไกลกว่านี้ พระเทวทัตเองก็เป็นผู้มีบุญญฤทธิ์ แต่ก็มาพลาดพลั้งต่อกิเลส มารู้ตัวเมื่อสาย รู้สึกเสียดายและสงสารท่านที่เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ที่ไปในโลกหน้า ย่อมต้องจมในนรกอเวจี อันน่าสยดสยอง และยาวนานจนไม่อาจพรรณนาได้ ในขณะที่ผู้ศรัทธาเป็นเพียงผู้เสียใจ เสียกำลังใจ และสละทานในแบบที่ไม่เกิดประโยชน์นัก แต่ผู้ศรัทธาก็ไม่ใช่ผู้ที่จะมีอบายภูมิเป็นที่หมาย เป็นเพียงผู้ที่ไม่ได้พบพระแท้ แต่ทุกท่านยังคงมีโอกาสใหม่ ในการยังศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา และสั่งสมบุญกุศลให้เพิ่มพูนต่อไป อย่าละทิ้งพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ทรงทำอะไรผิด การละทิ้งหรือเย้ยหยันผู้ที่ยังปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน คือการทิ้งความดีที่ปรากฏอยู่ในใจของตนแล้ว การทิ้งแสงประทีปหันเหชีวิตไปสู่ทางมืด หรือปล่อยให้ใจสูญสิ้นศรัทธาในความดี ไม่ว่าจะคนหรือพระ ก็ตกต่ำได้เหมือนกันหมด หากมีความดีใดในบทความนี้ อาจารย์ขอน้อมอุทิศเป็นกุศลผลบุญแก่พระพุทธศาสนา และเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ที่เคยเลื่อมใสศรัทธาในอดีตพระคม ให้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาต่อไป อานิสงส์ใดที่เสื่อมไปแล้ว ขอให้อานิสงส์นั้นคืนกลับมาเป็นบุญหนุนชีวิตของทุกท่านยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านอาจารย์อัจฉราวดีวงศ์สกล เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ